โอเคครับผม ก็ วันนี้มา test ชุดยกใหญ่ modify ใหม่ครับ ต่อชุดหางใหม่ ทำตัวลบตัวรับใหม่ แล้วก็ เปลี่ยน winch เป็นเรียวยักษ์ จะลองยกดูว่า ใช้งานได้ไหม perfect ไหมเนาะ ก็ฝีมือ ช่างโย เชื่อม ลวด L แก้ไขคอนี้ใหม่ด้วย คอนี้งอ ดุ้ง งอไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูยกกันว่า มันจะดีไหม เนาะ ครับเดี๋ยวเราจะลองยกคันนี้ดู ว่าชุดยกเราจะเป็นไงบ้าง เนาะ ถอยถอย ถอยถอยชิดขวาหน่อย พอก่อนพอก่อน ดึงขึ้น คัน safe กดลง ดึงคัน safe กดลง เดี๋ยว ดึงเกียร์ว่างก่อนคัน safe กดลงตัวนั้นดึงขึ้น นั่นแหละมาลงมา พอ
กดเกียร์ปากอย่างเดียว กดเกียร์ปากอย่างเดียว เกียร์ปากไม่กดอ่ะ
ตรงมาตรงมา ดูซ้ายดูขวา นิดนึง อีกนิดนึง พอ พอ ไม่เอาฝั่งนี้เข้าไปเร็ว
แรงนั่นออกมาก็ได้ มันหนักอ่ะ มันหนักแล้วก็แหย่นี่ออกมา สายไฟสายไฟ รูดไปให้ถึงรูดไปให้ถึงหลัง ให้มันถึงที่มัน
ล็อกกลางล็อกกลาง
กลาง ไหวไม่กบ
โอ้เล็งแล้ว
รอยรูกลับไปเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยกก่อนต้องยกก่อนนี่ ใจเย็น อย่าเรื่องเยอะเปลี่ยน
คันเซฟยกขึ้น
เอาขึ้น
คันเกียร์กดลง
ค่อยลงค่อยลง
พอนิดเดียวพอ พอแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละดูสลิงเอา สวยเลยนี่สวยเลยเนี่ยตำแหน่งเนี่ยวิ่งไปเลย
เรียบร้อยครับ
มีตัวหุ้มตัว สลิง
สมบูรณ์
ตำแหน่งเป๊ะเลยเนี่ย
เอาโย
ขึ้นได้อีกหน่อย
อย่างเงี้ย
ล็อกพวงมาลัยดิ ตอนนี้ test ครับ test วิ่งดูว่าน่าจะลอยไหม กลับลำในเลย ข้างในกลับลำได้ปะ มาค่อยๆมาก่อนเลี้ยงมาก่อนเลี้ยงมา เลี้ยงมาก่อนเลี้ยงมาก่อน ตามมาก่อนตามมาก่อน ตามมาตามมา ค่อยๆหักไป ค่อยๆไปตามไปตามไป
หมดเลย หมดเลย
ตามไปตามไปตามไป
อีกอย่ารีบเกินดิ
ตามไปก่อนตามไปก่อน
หมดเลยอีก ไปไปไปเบียดแล้วไม่ได้ไม่ได้ขวาก่อนดิ ขวา ดันถอยไปนะขวายังได้ขวา
ไปไป
ขวาอีกอีก อีกอีก
อ้าวตามตาม
หมดเลยหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้เดินหน้าใหม่ ต้องให้ล้อหน้า
พอพอ เอาหัวเบนไปทางนู้นหัวเบนไปทางซ้าย หัวเบนไปทางซ้ายหัวหนูอ่ะ พอตอนถอยหลังเอาหัวเบนไป ฝึกคนขับเลยฮะ
นั่นแหละนั่นแหละอีก
ขึ้นขึ้นขึ้น ไปตามไปตามไป ไปตามไปค่อยๆตามค่อยๆตามอย่าเพิ่งตามหมด ไปไปตรงไปตามไปเลยตรงไปหมดเลย
ตรง
ตรงไปอีกยังไม่ถึงหน้าบ้านตรงไปอีก ตามไปเลยตามไป ไปไป ตามไปตามไป พอ ยกขึ้น อีกหน่อยนึง อีกหน่อย เอาไป
ลงลงลง
เรียบร้อยครับ สมบูรณ์พร้อมรับงาน ก็ใครมีงานกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดฮะติดต่อเข้ามาได้ 0879871400 แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะช่องน้องใหม่ อ้าวโย บอกแฟนคลับดิ บ๊ายบายก่อนเร็ว ครับสวัสดีครับผม